สวัสดีครับพบกับ iGadget News นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ iPhone 12 นะครับซึ่งวันนี้จะมาสรุปในส่วนของจุดเด่นแล้วก็สิ่งที่เราควรจะรู้นะครับก่อนที่จะซื้อ iPhone 12 นะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ในส่วนของ iPhone 12 นะครับก็จะประกอบไปด้วย 4 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับมีดังนี้เลยครับรุ่นแรกนะครับจะเป็นในส่วนของตัวขนาดหน้าจอที่เล็กที่สุดนะครับก็คือ iPhone 12 mini นะครับอยู่ที่หน้าจอ 5.4 นิ้วนะครับส่วน iPhone 12 ธรรมดานะครับจะอยู่ที่ 6.1 นิ้วนะครับซึ่งเท่ากับตัวรุ่นที่ 3 นะครับก็คือ iPhone 12 Pro นะครับหน้าจอ 6.1 นิ้วเช่นกันส่วนรุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นย่อยที่ 4 ก็จะเป็น iPhone 12 Pro Max นะครับตัวนี้จะมีขนาดหน้าจอ ใหญ่ที่สุดนะครับอยู่ที่ 6.7 นิ้วในส่วนของตัวหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอ Super Retina XDR ทั้ง 4 รุ่นเลยนะครับซึ่งเป็น OLED นะครับก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของหน้าจอนะครับขึ้นมาถ้าเปรียบเทียบกับตัว iPhone 11 นะครับแล้วก็ในเรื่องของวัสดุที่ใช้นะครับก็ทั้งตัว iPhone 12 แล้วก็ iPhone 12 mini นะครับจะเป็นในส่วนของตัว Ceramic Shield นะครับซึ่งเป็นกระจกที่มีความแข็งแรงทนทานนะครับทาง Apple เคลมว่าเทคโนโลยีนี้นะครับสามารถที่จะทนแรงตกกระทบหรือแรงกระแทกนะครับได้มากกว่าเดิมถึง 4 เท่าเลยนะครับในส่วนของตัว iPhone 12 Pro แล้วก็ 12 Pro Max นะครับอันนี้จะเป็น ตัว body จะมีความพรีเมียมมากขึ้นนะโดยใช้ Stainless Steel นะครับในส่วนของสีนะครับประกอบไปด้วย 5 สีด้วยกันเริ่มที่สีแรกนะครับจะเป็นในส่วนของสีน้ำเงินสีที่ 2 จะเป็นสีเขียวสีที่ 3 จะเป็นสีแดงสีที่4นะครับจะเป็นสีขาวแล้วก็สีสุดท้ายจะเป็นสีดำในส่วนของ CPU นะครับก็ต้องบอกว่าใช้ CPU ตัวล่าสุดนะครับก็คือ A14 Bionic นะครับซึ่งทาง Apple นะครับเคลมว่าตัว CPU นี้นะครับแรงกว่า CPU ตัวเดิมเนี่ยถึง 50% เลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของความแรงแล้วก็การใช้งานเนี่ยครับเดี๋ยวเราต้องรอมาทดสอบกันอีกทีนึงหลังจากที่เครื่องจริงวางขายนะครับในเรื่องของเครือข่ายนะครับก็ต้องบอกว่าเป็น iPhone รุ่นแรกนะครับที่มีการรองรับ 5G นะครับซึ่งในส่วนของตัว 5G นี้นะครับสามารถที่จะมีระบบในเรื่องของการสวิตช์ไปใช้ 4G ได้นะครับในกรณีที่เป็นพื้นที่ที่อาจจะไม่มีสัญญาณ 5G นะครับอันนี้ทาง Apple จะมีเทคโนโลยีในการสวิตช์ในเรื่องของ 4G กับ 5G นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้ประหยัดพลังงานด้วยนะครับในส่วนของตัว iPhone 12 นะครับสามารถที่จะกันน้ำนะครับในระดับ IP68 นะครับหรือว่ากันน้ำลึกได้ 6 เมตรนะครับนาน 30 นาทีทั้ง 4 รุ่นเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการชาร์จนะครับก็ต้องบอกว่ามีอุปกรณ์เสริมอย่าง MagSafe นะครับซึ่งสามารถที่จะใช้งานร่วมกับตัว iPhone 12 ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ MagSafe นะครับทาง Apple ก็เคลมว่าจาก iPhone รุ่นก่อนๆนะครับ สามารถที่จะชาร์จไร้สายได้สูงสุด 10 วัตต์นะครับ ซึ่งในส่วนของอุปกรณ์ MagSafe ตัวนี้นะครับ ใช้ร่วมกับ iPhone 12 นะครับ จะสามารถที่จะชาร์จเร็วได้ถึง 15 วัตต์เลยนะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ อย่างในส่วนของ Wi-Fi นะครับ รองรับที่ Wi-Fi 6 นะครับ แล้วก็ในส่วนของบลูทูธนะครับ รองรับที่บลูทูธ 5.0 นะครับ ทั้ง 4 รุ่นเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ รอบนี้นะครับก็เป็นเหมือนที่เราคาดการมานะครับว่าในส่วนของตัว Apple นะครับตัดในเรื่องของหูฟังนะครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ไปนะครับ ซึ่งจะแถมให้แค่สายชาร์จนะครับอย่างเดียวเลยนะครับ รวมกับตัวเครื่องในกล่องนะครับ ซึ่งสายชาร์จตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวสายชาร์จ USB Type C to Lightning นะครับ มาดูในเรื่องของกล้องนะครับ กล้องก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นในส่วนของรุ่น iPhone 12 mini แล้วก็ iPhone 12 นะครับ จะใช้กล้อง 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นเลนส์ wide แล้วก็เลนส์ Ultra Wide นะครับ ส่วน iPhone 12 Pro แล้วก็ 12 Pro Max นะครับ จะใช้ 3 เลนส์ด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นเลนส์ wide นะครับ เลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ tele นะครับ รวมไปถึงมีเซ็นเซอร์อย่างตัว LiDAR Scanner นะครับ ที่เป็นตัวเดียวกันกับที่ใส่มาในส่วนของตัว iPad Pro นะครับ ซึ่งอันเนี้ยหลายๆ คนน่าจะเคยได้ยินนะครับในเรื่องของเทคโนโลยี LiDAR Scanner นะครับที่เขาจะมีเซ็นเซอร์ในเรื่องของการสแกนวัตถุนะครับเพื่อที่จะตรวจจับว่าตัววัตถุนะครับห่างจากตัวกล้องมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็เป็นตัววัดในเรื่องของความชัดลึกชัดตื้นต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะสามารถที่จะทำให้ตัวกล้องมีประสิทธิภาพในเรื่องของการวัด ระยะได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็จับโฟกัสได้ดีขึ้นนะครับ รวมไปถึงในส่วนของตัวกล้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง 4 รุ่นเลยนะครับ จะทำได้ดีขึ้นในเรื่องของการถ่ายในที่แสงน้อยนะครับ ทั้งเรื่องของภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเลยนะครับ รวมไปถึงจุดเด่นในเรื่องของการถ่าย Night Mode นะครับที่เป็นวิดีโอนะครับ ก็ต้องบอกว่าเก็บรายละเอียดแล้วก็เก็บสีได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับทาง Apple จะใช้ชื่อว่า Apple Pro RAW นะครับ ก็ต้องบอกว่าวิดีโอสามารถเก็บสีได้ถึง 10 บิตเทคโนโลยีนี้นะครับก็จะสามารถที่จะนำวิดีโอไปปรับแต่งสีได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของความจุนะครับ ในส่วนของตัว iPhone 12 mini แล้วก็ 12 นะครับ มีขนาดความจุเริ่มต้นที่ 64 จิก 128 จิก แล้วก็ 256 จิก ตามลำดับนะครับ ส่วนตัว iPhone 12 Pro แล้วก็ 12 Pro Max นะครับ เริ่มต้นที่ 128 จิก 256 จิก แล้วก็ 512 จิก แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ก็ต้องบอกว่าใช้เป็น Face ID นะครับ ซึ่งในส่วนของตัว Face ID ตัวนี้นะครับ ทาง Apple ก็ไม่ได้ลง detail นะครับว่ามีการพัฒนามากน้อยแค่ไหนจากรุ่นเดิม หรือว่ายังใช้ ตัวเดิมอยู่นะครับ ในเรื่องของราคานะครับ ก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยจะเป็นราคาที่เปิดตัวในฝั่งของ US นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นราคาไทยเนี่ยอาจจะมีการบวกภาษีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัว iPhone 12 mini นะครับ เริ่มต้นที่ 699 เหรียญนะครับ ส่วน iPhone 12 ธรรมดานะครับ เริ่มต้นที่ 799 เหรียญ แล้วก็ iPhone 12 Pro นะครับ เริ่มต้นที่ 999 เหรียญนะครับ สุดท้าย iPhone 12 Pro Max นะครับ เริ่มต้นที่ 1,099 เหรียญ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวข้อมูลของ iPhone 12 นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลครบถ้วนนะครับในเรื่องของ iPhone 12 เพื่อที่จะตัดสินใจที่จะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวการวางขายที่ไทยนะครับ ก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ แล้วก็ประเทศที่ 2 ที่มีการประกาศมาก็ยังไม่มีรายชื่อของประเทศไทย ในส่วนของถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวต่างๆ เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวทางเราจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับ รวมไปถึงคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะทำในเรื่องของข้อมูลเปรียบเทียบระหว่างในส่วนของ iPhone 12 แล้วก็ iPhone 11 นะครับว่าควรที่จะซื้อมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ